เทพเทนโดคืออะไร ทำไมเทนโดโซจิถึงเก่ง ใจเย็น สุขุม รอบคอบ และวันนี้เรามาหาคำตอบกันว่า เขาไปทำอะไรมาถึงเก่งได้ขนาดนี้
ถ้าย้อนไปในอดีตวันนี้อุกกาบาตที่เวิร์มตกลงมาที่โลกนั้น ครอบครัวของเทนโดโซจิเสียชีวิตกันหมด เหลือเพียงแค่น้องสาวของเขาที่เทนโดต้องช่วยให้ได้ แต่ว่าเขาก็ได้เห็นชายแปลกหน้าที่ยื่นเข็มขัดมาให้ ซึ่งแน่นอนว่าเทนโดรู้ว่าคนแปลกหน้าคนนี้มาจากอนาคตแน่นอน และในอนาคตพี่แกก็เป็นแบบนี้จริงๆครับ เทพตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลย งานนี้เราต้องมาย้อนกันดูว่าเขาไปทำอะไรมาถึงเทพได้ขนาดนี้ ถ้าเรื่องทักษะการต่อสู้ต้องนี่เลยครับ กระสอบทราย
ซึ่งประโยชน์ของการซ้อมกระสอบทรายนี่คือ 1. ระบายความโกรธความเครียด 2. ได้เหงื่อจะสดชื่นขึ้น 3. ได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรง 4. หุ่น firm ขึ้น 5. เผาผลาญพลังงานได้มาก 6. กำจัดเซลลูไลท์ที่ต้นขา 7. ได้สมาธิและหน้าตาที่สดใส อีกทั้งเขายังได้ท่าไม้ตายที่สามารถใช้ลูกเตะไรเดอร์คิกจากการเตะกระสอบทรายอีกด้วย งานนี้ทุกคนต้องไปฝึกแบบพี่เทพกันแล้วล่ะครับ และพี่เทพก็ยังมีการซิทอัพอีกด้วย เพื่อจะได้กำลังที่สามารถสวมเข็มขัดเส้นนี้ได้ เอาละ แปลงร่างเป็นไอ้มดแดง อีกความสามารถที่จะนึกถึงก็คือ ความรอบคอบในการต่อสู้ครับ การดูมีความใจเย็นทุกครั้งในการต่อสู้ทำให้สามารถประหยัดพลังงานในร่างกายตัวเองได้อีกด้วย โดยเฉพาะความสุขุมและรอบคอบนั่นเอง
โดยไรเดอร์ที่ผ่านมานั้นที่แบบมีความรอบคอบและใจเย็นก็มีเหมือนกันครับ อย่าง Kamen Rider ฮิบิกิที่มีความเป็นผู้นำในการฝึกฝนร่างกาย จนทำให้เขามีความแข็งแกร่งและสามารถกำจัดมากาโมได้อย่างง่ายดายมีเพียงแต่เรื่องรถนี่แหละครับที่แกไม่ค่อยถนัด
แต่แค่เรื่องรถนั้นไม่เป็นปัญหาสำหรับพี่เทพเทนโดครับเพราะพี่แกได้รู้อยู่แล้วครับว่าต้องได้ขับมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอน แกก็เลยเลือกรถที่มีรูปทรงประมาณนี้ครับ และพี่แกก็ทำได้จริงๆครับ <laughs>
ส่วนในเรื่องการทำอาหารนี่พี่แกก็ได้เคล็ดลับวิชามาจากคุณย่าครับ แต่ในเรื่องเราไม่เคยเห็นคุณย่าที่เทนโดเขาพูดถึงเลยครับ แต่ว่าคุณย่ากลับไปปรากฏตัวในโลกคู่ขนาน และนี่ก็คือหน้าตาของคุณย่าครับ โดยเทนโดนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถฝึกฝนจนได้ใช้มีดสวรรค์ได้สำเร็จอีกด้วยครับ
งานกีฬาเนี่ยพี่แกเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับซึ่งแน่นอนครับว่าไรเดอร์ที่เก่งทางด้านกีฬาเนี่ยก็มีเหมือนกันครับอย่างคนคนนี้เลยใช่แล้วครับคุสกะมาสโตะนี่แหละครับที่พี่แกเนี่ยถึงขั้นเป็นประธานชมรมหลายชมรมกันเลยทีเดียวบอกก่อนเลยว่าพี่แกนี่สุดยอดจริงๆแต่ก็ไม่น่าจะเหนือกว่าพี่เทพอยู่ดีครับเพราะว่าพี่เทพเขาเนี่ยทั้งเก่งกีฬาและก็เก่งด้านดนตรีด้วยครับ <laughs> แม่คนบ้าคนบออะไรไม่รู้จะเก่งขนาดนี้
และก็มีความสามารถในการปลอมแปลงอาชีพได้หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงพ่อค้าราเมงช่างแต่งหน้าคุณหมอซึ่งพี่แกก็ปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์จริงๆครับ
สมแล้วล่ะครับที่เป็นมาสไรเดอร์ที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้ขนาดเวิร์มที่สามารถหยุดเวลาได้พี่แกก็กลับมาชนะได้ครับแหมพี่แกฉลาดจริงๆแต่ว่าพี่แกยังโชว์เหนือด้วยการกวาดล้างเผ่าพันธุ์เวิร์มโดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นห้อยสุดยอดไปเลย
และวันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าพี่แกเนี่ยเทพยังไงและแข็งแกร่งแบบไหนส่วนหนึ่งมาจากการที่แกฝึกฝนมันออกกำลังกายและรอบคอบอยู่เสมอนั่นเองครับ
ที่จริงพี่เทพเทนโดเนี่ยอาจจะมีส่วนที่เก่งกว่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะทำหนังหมาต่อ
เฮ้ยหนังหมาจะกลับมาล่ะมึงพูดไปเล่นนะ
โอ๊ย
วู้ฮู้